ดูใจดูเจอ
ผู้ประดิษฐ์เพลงไว้
โอเค
ให้ลือชา
เรื่องที่เล่นวันนี้แนทก็ไม่ได้เป็นคนแต่งนะครับเขาเล่นกันไว้นานแล้ว บอกไว้ก่อน เผื่อจะมาพูดว่า ทางนี้แต่งอีกไม่เคยพูดกันนะครับ
ส่งสำเนียงเสียงภาษา
อย่าไปตีความหมายผิดๆก่อนอื่นเลยเราต้องมีสติ
ของเรา
ก่อนจะเม้นก่อนจะแสดงความคิดเห็นหรืออะไรก่อนที่จะปักหลักเชื่ออะไรก็ หนึ่งมีสติก่อนแล้วก็
มาตรฐานลิเกไทย รุ่งฟ้ากฤษดาบารมี
ตัดความอคติออกก่อนนะครับ ทุกอย่างจะ
เนตรชนกเพชรวิเชียร
ดี ทุกอย่างจะโอเค
ยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
ต้องมีสติก่อน
ปัญญากรุ๊ปไรแอนซาว ยิ้มใหญ่สตูดิโอ
ผู้กำกับ ครับ ผู้ประพันธ์ก็คือผู้ประพันธ์ แยกให้ถูกก่อน
เอ๊ะ
เห็นแล้วรู้สึกว่าแบบก็ ไม่ได้อะไรก็ ก่อนอื่นก็แค่ฝากไว้แค่ว่า ก่อนจะแสดงความคิดเห็นก่อนที่จะปักหลัก ก่อนที่จะด่าจะว่าจะติจะติงกัน นะครับ หนึ่งมีสติก่อน สองตัดความอคติออกก่อนนะครับแยกแยะ หน่อย อย่าสักแต่ว่า สะใจ อย่าเอาแต่ความสะใจ เรื่องวันนี้เขยซ่า ลิเกคณะอื่นๆก็เล่นกันเยอะครับ ทางนี้ไม่ได้เป็นคนแต่ง เรื่องไหน ดีเรื่องไหนน่ารัก น้ำค้างก็เล่นกันทั่วประเทศ ถูกต้องไหม
พระนมหัตถ์
ทำไ
นมัสการ
มที่เอามาเล่นกันแรกๆก็ไม่เห็นมีใครมา
ถึงเนือเอ ก สิโรเร
คนที่เขาเล่น
ศกราบก้ม
ก่อนเขายังไม่
บังค
มาอะไรเลย
ม ไหว
บูสเตอร์เหรอคะบูสเตอร์ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจว่ามีไหม
ครูปัญจัก สิงโคน
ไม่หรอกค่ะ
เท
เรื่องลิเกก็คือเรื่องลิเกครับ
พระไทย
แนทก็ไม่เคยพูดนะว่าแนทเป็นคนแต่งเรื่อง
ซึ่ง
แนทไม่สามารถที่จะแต่งเรื่องลิเกได้ครับ
เป็น ผู้บรรยายบทเสภา
แนทไม่สามารถที่จะแต่งเรื่องลิเกได้นะครับ
อี ทั้งคู่พระ
และเรื่อง EP 3 สำหรับใครที่
ประโคนทัพ เท วฤทธิ์
ที่คิดว่ามัน
ผู้ศีลสถิตอยู่บนห่วง
โอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ หนูบอกเลยว่าเรื่อง EP 3 มันเป็นเรื่องที่นั่นแหละค่ะที่หนูแชร์ไปหน้าบ้านฟ้าแหละ
ระเวหา อัน เด ชศักดิ์สิทธิ์
ว่า
เรื่องฤทธา
มันเป็นเรื่องที่ทางบ้านบารมีเขาเล่นมาหลายปีแล้วครับตั้งแต่หนูยังไม่ได้มาครับ
โปรดจงมา
ตั้งแต่หนูยังไม่ได้มา
ดลช่วย
ออยเป็นคนเล่นครับออยเป็นคนเล่นเป็นอีนาค
อำนวย ชัยสอนผู้ก่อนโอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่
เขาแนทก็เลยเอามาให้ใน EP 3ครับ เพราะว่าเห็นว่าเรื่องมันดี ก็เลยให้หนูมาเป็นเสือพญา แล้วหนูก็มาเป็นอีนาคอะไรเงี้ยเพราะว่าเสือพญากับตัวอีนาค ออก แต่ก่อนที่หนูจะเล่น EP 3อ่ะ แนทก็คือเอาเรื่องเนี้ยให้หนูดูเอาเรื่องเสือพญาที่เขาเล่นกันเนี่ย ที่แนทเล่นนะที่แนทเล่นกันอะ เอามาให้หนูดูแล้วบอกว่าพล็อตเรื่องของ EP 3จะเป็นเรื่องนี้นะนุ่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปทำการบ้านไปดู แล้วก็เอามาเล่นครับ จบเนาะ ไม่เคยพูดนะครับไม่เคยพูด ว่า เป็นคนแต่งเรื่อง แล้วก็จริงๆแล้วไอ้ที่เล่น EP 3หนูไม่ได้ดูใครเลยนะครับ ดูที่ เรื่องตามรอยเสือเมื่อ2 ปีที่แล้วของบ้าน บารมีครับ แล้วหนูก็ไปเล่น EP 3ครับ ขออภัยนะครับถ้าหากว่าทำให้ใครแบบ เข้าใจผิด แล้วก็เข้าใจผิดๆนะครับ ขออภัย แต่ก็พูดกันอย่าง ชัดเจนเนาะแมนๆไปเลยว่า หนูก็ชัดเจนนะครับหนูชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็มีคณะอื่นๆครับที่เล่น มี แต่ว่าก่อนที่จะเล่น EP 3แนทให้ดูเรื่องตามรอยเสือนี่แหละครับที่หนู แชร์ให้ดูอันนั้นแหละหนูดูอันนั้นแหละแล้วก็ ไปเป็นพล็อตเรื่องของ EP 3ครับเพราะว่าเรามองว่าเฮ้ยเรื่องมันดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักดี มีคณะ อุ้ยหลายคณะครับเล่นเรื่องเสือพญาหลายคณะเล่นดี เลยล่ะ ก็
เอา
เลยเอามาว่าเรื่องมันแบบ
เย่ เอาเย่เอาเย่
เห็นเขาเล่นกันไว้นานแล้วไงแล้วก็คณะบารมีไม่ได้เอามาเล่น
มาตรฐานลิเกไทย รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี
หน้าเวทีหนูก็เลยบอกแนทว่าเรื่องนี้
เนตรชนกเพชรวิเชียร ภูมิใจเสนอ
ถ้าบ้านบารมียังไม่ได้เอามากลับมาเล่นน่ะ ก็เอาเรื่องนี้ไปเล่น EP 3ก่อนแล้วเราก็ค่อยมาเล่น หน้าเวที ตามนั้นครับ ตามนั้นเลย
เอาเย่เอาเย่เอาเย่ ยักษ์ใหญ่ใจแอนเจสุดยอดวงดนตรีรับร้องของเมืองไทย
เรื่องลิเกก็คือเรื่องลิเกครับ ค่ะเรื่องลิเกมันก็ สามารถที่จะเอามา ปรับ ได้ครับ ทุกคณะเขาก็เอามาปรับในแบบฉบับของเขา แต่ถ้าจะมาโต้เถียงกันว่า มันมาจากใคร มันอะไรจากใครหนูก็จะบอกตรงนี้เลยว่า EP 3 EP 3หนูก็ขออภัยด้วยนะคะว่าทำให้ใครเข้าใจ ผิดว่าหนูจะต้อง อะไรจริงๆพวกหนูก็อยู่โดยที่แบบไม่ได้ยุ่งกับใครเลยนะคะหนูก็ทำงานกันอยู่ทุกวันเนาะ แต่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แบบ เข้ามาซื้อกลุ่มปิดจนแบบ เอาไปดราม่าได้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ ยังส่งสปายสายลับเข้ามาซื้อกลุ่มปิดขอบคุณมากๆค่ะ ยังลงทุนไงเขาก็ยังลงทุนที่จะเข้ามาซื้อกลุ่มปิดดูหนูแล้วก็ เนี่ย TikTok อะมันเลื่อนผ่านได้นะทุกคนถ้าแบบ แต่ถ้าอยากติดตามหนูอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะคะที่แบบติดตามทุกคลิปเลยค่ะแบบขนาดเกลียดนะเนี่ย เกลียดแต่ก็ติดตามทุกคลิปแล้วก็เอาไปดราม่าได้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเพราะว่าเวลาเขากดดูแล้วก็ยอดวิวมันก็ขึ้นไง ขอบคุณมากๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ เปลี่ยนชื่อแอคเคาท์เป็นชมพูไปแล้ว ขอบล็อก หนูแล้วก็
Yeah, come on baby. Welcome to Thailand. จัดไป อ่ะฮะอ่ะฮะ โยโย่
ใช่ค่ะลิเกรุ่นเขาเล่นขนาดเรื่องน้ำค้างคณะอื่นๆก็ยังมีความแตกต่างกันไปแต่ก็ยังอยู่ในพล็อตเรื่องของน้ำค้าง
ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
อย่างเงี้ยค่ะ เรื่อง ท่าเทวี
ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยตั้งนานหลายปี
หนูดูคณะแรกเลยคือคณะ วัฒนาอนันต์
ติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยและก็ดูสวยดี
เรื่องเนี้ย
บอกไปเที่ยวพัทยาเดินไปมาจะได้ของดี
เคยดู แต่หนูก็เห็น
ดีแลแลนด์สบายฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตกตกชอบเที่ยววันติดใจรักอยากกลับราศี
คณะอื่นๆก็นำมาเอามาเล่นเอามา mix เล่น ในแบบฉบับของ ก็มีดี
ชอบตกตกชอบเที่ยววันติดใจรักอยากกลับราศีฉันต้องมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันต้องมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันต้องมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันต้องมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย
ในทุกๆของคณะค่ะ นะคะหวังว่า EP 4ก็ ให้มีอีกก็ได้นะคะ รอ EP 4 นะ
ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
ยังไงก็รออุดหนุน EP 4 เลยนะครับ
ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยและก็ดูสวยดีที่บอกไปเที่ยวพัทยาเดินไปมาจะได้ของดี ดีแลนด์สบายฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตกตกชอบเที่ยววันติดใจรักอยากกลับราศีชอบตกตกชอบเที่ยววันติดใจรักอยากกลับราศี
สวยแล้วไม่ต้องแต่งแล้วใส่มง เลยแม่ เจออีกทีวันที่ 1เลยมั้ง
ฉันมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีมาอยู่เมืองไทย
แล้ว
ฉันมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีมาอยู่เมืองไทย
ใช่ค่ะคณะอื่นเล่นไม่เป็นไร
ฉันมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีมาอยู่เมืองไทยฉันมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีมาอยู่เมืองไทย
ไม่มีดราม่าแต่ พอคณะนี้เล่น คณะหนูเล่น
อาจารย์สัญญาณแห่งการแสดงด้านหน้าเวทีของพวกเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ
บ้านบารมีเล่น ก็จะมีปัญหาตลอดเลยครับ
จับจองสำรองที่นั่งให้เหมาะแก่สายตา
แต่ก็ขอบคุณที่ช่วยโปรโมทนะคะ แต่คนที่ไม่ได้ดูทุกคนก็อยากรู้แล้วแหละว่าเอ๊ะมันอะไรนะไปดูซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็หนูก็งงนะคณะอื่น ก็เล่นคณะอื่นเขาก็เล่นกันเขาก็เล่นกันมานานแล้วเขาเล่นมาตั้งแต่รุ่น พ่อรุ่นแม่เลย เล่นมานานแล้ว ก็ เขาก็เล่นกันก็ไม่เป็นไรนะ พอ เป็นคณะ สอดรักหรือ คณะบารมีก็โดน <laughs> นุ่นเน่ถ้ากับผิด ก็ไม่ได้
อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้
ยิ่งดราม่ายิ่งดังเหรอจริงเหรอ เปลี่ยนความคิดแบบน้องก็ดีก็ขอบคุณนะคะที่เขามาช่วยโปรโมทให้จากคนที่แบบไม่รู้ก็อยากรู้แล้วอะไรเงี้ย ใช่หนูก็บางทีบางเรื่องอ่ะ บางทีบางเรื่องอ่ะ หนูก็เคยเห็นนะแบบ รุ่นพ่อรุ่นแม่บางทีเราไปเราไม่ได้เล่นเงี้ยเราก็เห็นว่าเอ้ยเรื่องนี้มันคล้ายๆเรื่องนั้นเลยที่พ่อเคยเล่นอะไรแบบเนี้ยเรื่องนี้มันคล้ายๆเรื่องนั้นเลยแต่ว่าเรื่องนั้นจะมีแบบนั้นเรื่องนี้จะมีแบบนี้อ๋อแต่ว่าเขาคงเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรหนูก็ยังกินข้าวอิ่มนอนหลับได้เหมือนเดิมก็ขอบคุณที่โปรโมทให้โดยที่หนูไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะขอบคุณมากๆครับ ใช่